เอ้าแล้วพี่นาวเดินไปไหนลูก
หนูน้องขยับไปทางนู้นน่ะมันสนุกกว่า
พี่นาวป๊าป๋าบอกให้ไปทางนู้นก็ไปทางนู้นสิลูก
พี่นาวเราต้องไปทางนู้นค่ะ
ก็หนูอยากไปทางนู้นน่ะมันดูสนุกกว่า
ก็บอกว่าให้ไปทางนู้นก็ไปทางนู้นสิลูกหนูนาวเป็นเด็กอ่ะหนูนาวต้องฟังผู้ใหญ่สิลูก
ใช่เป็นลูกก็ต้องเชื่อฟังพ่อแม่นะคะพี่นาว
แต่หนูอยากไปทางนู้นน่ะหนูมีสิทธิ์เลือกไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยบอกไม่ฟังเลยอ่ะ
ดื้อ
เฮ้ยทางนั้นอ่ะเราไปทางนี้แหละปล่อยลูกลองเดินไปคนเดียวดูก่อนแม่ ว่าแล้วทำไมพี่นาวไม่เดินมาทางนี้ ทางนั้นน่ะเราเดินไปทางที่ลูกเดินไปดีกว่าแม่ เจ็บหมดแล้ว พี่นาวพี่นาวพี่นาวทำโจทย์ข้อนี้ให้ป๊าป๊าดูหน่อยลูกป๊าป๊าทำไม่ได้สักทีเนี่ย
ไหนเดี๋ยวพี่นาวทำให้สี่บวกสี่ได้ อ๋อแปด ห้าบวกห้าได้หนึ่งสองสามสี่ห้าอ๋อสิบ ทั้งหมดคือแปดร้อยสิบ
มันใช่เหรอพี่นาว
มันใช่เสียปะมันจะผิดตรงไหนอะ
มันใช่เหรอทุกคนคิดว่ายังไงอะ
ป๊าป๊าค่ะป๊าค่ะปลั๊กไฟบ้านเราพังอีกแล้วค่ะป๊า
เอ้าปลั๊กไฟพังอีกแล้วเหรอมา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 อืมว่าแต่พี่นาวถอดปลั๊กไฟหรือยังลูก
ถอดปลั๊กเรียบร้อยแล้วค่ะป๊า
อืมมันเป็นอะไรวะ พี่นาวพี่นาวอย่าเพิ่งเสียบปลั๊กไฟนะลูกป๊าป๊ายังซ่อมไม่เสร็จ
ยังไม่ได้เสียบค่ะป๊า
ทำอะไรกันอะมะนาว
เอ้าพี่ปังมาพอดีเลยฝากปลั๊กไฟแบบหนึ่งนะหิวน้ำเดี๋ยวไปกินน้ำก่อน
สงสัยจะได้ซื้อใหม่แล้ว พี่นาวพี่นาวอย่าเพิ่งเสียบปลั๊กไฟนะลูกเอ้าพี่นาวหายไปไหนแล้ววะ
มะนาวจะให้ถือไว้ทำไมเนี่ยจะเสียบก็เสียบไปเลยสิเฮ้ย เฮ้ยป๊าป๊า
เฮ้ยป๊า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 เป็นอะไร
พี่นาวพาป๊าป๊าไปหาหมาหน่อยลูก
เฮ้ยไม่ใช่หาหมอ
พี่นาวจะไปไหนลูก
หนูเจ็บอื้อค่ะป๊าป๊า
โบราณเขาบอกว่าถ้าจิ้งจกร้องทักอ่ะเขาห้ามไปไหนนะลูก
แต่ว่าพี่นาวไม่ไหวแล้วพี่นาวไปก่อนนะ
เอ้าพี่นาวไม่เชื่อคำโบราณเขาเหรอนี่ระวังนะ พี่ปางพี่ปางฝรั่งเขาเดินมาเขาจะถามอะไรป๊าป๊าไหมลูก
ป๊าป๊าไม่ต้องกลัวหนูอะภาษาอังกฤษเกรดห้าเลยนะ
Hi how are you
ฝรั่งเขาพูดว่าอะไรอ่ะพี่ปางแปลให้ป๊าฟังหน่อย
อ๋อตะกี้ฝรั่งบอกว่าให้ป๊าป๊าขึ้นต้นไม้ค่ะ
เฮ้ยใช่ไหมเนี่ยงั้นปีนก็ปีน ทำไมมันยากลำบากขนาดนี้เนี่ย เกือบตกไปอีก
What are you doing?
<laughs> เขาว่ายังไงอีกอะลูกพี่ปัง
อ๋อ เขาบอกให้ป๊าป๊ากิ้งค่ะ
ฮะจริงดิ งั้นกินก็กิน เอากี่รอบวะ
ฮะ โอเค โอเค bye bye
เขาว่ายังไงอีกอะพี่ปัง
อ๋อ เขาบอกว่าให้ป๊าป๊ากิ้งอีกรอบค่ะ
ใช่เหรอพี่ปัง
ใช่ค่ะ
ใช่ด้วยเหรอ
ป๊าป๊าค่ะป๊าค่ะ พี่ปังบอกว่าอย่าเอาน้ำยาล้างจานพี่ปังมาเล่นนะคะ มันจะหมดแล้ว
เออป๊าป๋ารู้แล้วใครจะปัญญาอ่อนเอาน้ำยาล้างจานมาเล่นล่ะ
อย่าเอาน้ำยาล้างจานมาเล่นนะ มันจะหมดแล้ว
ครับครับลูกครับพี่ปัง
A few moments later.
เฮ้ยพี่นาวน่าเบื่อจังเลยอ่ะเราไปสอยไข่มดแดงมาเล่นกันดีกว่า
ไม่เอาป๊ามันเปื้อน เรามาเล่นอันนี้กันดีกว่า
ว้าวเฮ้ยแต่พี่ปางอยู่ไหนอะพี่นาวพี่นาวพี่นาวลองไปมองหาพี่ปางสิพี่ปางอยู่ตรงไหนลูก
รับทราบค่ะ บี หนึ่ง เรียก บี สอง พี่ปังไม่อยู่ พี่ปังไม่อยู่
บีสองรับทราบ บีสองรับทราบกลับมาเล่นกัน บีหนึ่งกลับมาเร็วๆ
สนุกไหมคะป๊า
สนุกสิพี่นาว
อุ๊ย พี่ปังมาไม่อยู่แล้ว
พี่นาวพี่นาวลองเป่าดูสิลูกเอ้าพี่นาวไปไหนแล้วล่ะ พี่ปางมา
บอกแล้วใช่ไหมคะป๊าป๊าว่าอย่าเล่น อย่าเล่น อย่าเล่น
ป๊าป๊าป๊าดูสิน้องกระรอกกำลังวิ่งมาหาเรา
โอ้จริงด้วย
I love you เหมือนกันนะ ป๊าป๊าค่ะป๊าค่ะผลสอบพี่นาวออกแล้วค่ะ
ไหนดูสิ พี่นาวเติมเลขศูนย์หลังเลขเก้าเหรอ
หนูนาวเปล่านะคะ
ป๊าป๊าจะถามอีกทีพี่นาวเติมเลขศูนย์หลังเลขเก้าใช่ไหม
ก็พี่นาวบอกป๊าไม่ใช่เหรอว่าพี่นาวไม่ได้ทำอ่ะ
ได้ในเมื่อพี่นาวไม่พูดความจริงป๊าป๊าจะตัดขนมพี่นาวหนึ่งอาทิตย์
โถป๊าก็พี่นาวไม่ได้ทำจริงๆอ่ะพี่นาวสาบานเลยอะ
ป๊าป๊าจะถามพี่นาวเป็นครั้งสุดท้ายพี่นาวเติมเลขศูนย์หลังเลขเก้าใช่ไหม
อะป๊าก็พี่นาวสาบานไปแล้วไงว่าพี่นาวไม่ได้เติมเลขศูนย์หลังเลขเก้า
เฮ้ย
แฮ่พี่นาวแค่เติมเลขเก้าหน้าเลขศูนย์ตั้งหากแล้วค่ะป๊า
สรุปพี่นาวได้ศูนย์คะแนนเหรอลูก สรุปป๊าส่งคนหรือส่งควายไปเรียนเนี่ยลูก
เพื่อนๆค่ะใครเกรดออกแล้วคอมเมนต์บอกพี่นาวกันด้วยนะ
ได้เท่าไหร่กันนะบอกด้วย
โอ๊ยเจ็บจังเลย
มะนาวใครเป็นคนทำมะนาวเนี่ย
เอาป๊าป๊าเป็นคนทำ
ไม่ได้ละพี่ปันต้องไปจัดการแบบป๊าเดี๋ยวนี้แหละ
พี่ปังไม่ต้องไปเราจะจัดการกับป๊าแล้ว
ไม่ได้พี่ปันต้องไปจัดการแบบป๊าเดี๋ยวนี้ ป๊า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 ไปทำน้องทำไมฮะ เฮ้ยป๊าป๊ ป๊าป๊าไปโดนอะไรมาคะเนี่ย
ป๊าป๊าแค่แย่งของเล่นน้องมาเล่นน่ะเท่านั้นแหละน้องอะเล่นป๊าป๊ายับเลย
โอ้โหสภาพแบบเนี้ยป๊าป๊าต้องไปหาหมอแล้ว
เป็นแค่เนี้ยไม่ต้องไปหาหมาแล้วมั้งลูก
หมอป๊าป๊าหมอไม่ใช่หมา
สภาพนี้หนูยังเตียไปอีกเหรอ
มันเผลอมันเผลอ
พอกันทีป๊าป๊าไม่อยากเล่นกับพี่นาวแล้ว
พอก็พอพี่นาวก็ไม่อยากเล่นกับป๊าป๊าแล้ว
ต่อไปเนี่ยพี่นาวก็ไม่ต้องมาง้อป๊าป๊าแล้วนะ จำไว้อย่ามาง้อป๊าป๊านะ
เดี๋ยวค่ะป๊า
พี่นาวไม่ต้องมาง้อป๊าป๊าหรอก
เอากระเป๋าพี่นาวคืนมา
เอาคืนไป ข่าวเนี่ยไม่ต้องง้อป๊าป๊าแล้วนะป๊าป๊าจะไปจริงๆแล้วนะ ไปจริงๆแล้วนะ
เดี๋ยวค่ะป๊า
อะไรอีกพี่นาว
เอากุญแจบ้านมาด้วยค่ะ
เอา แต่ว่า เรามาคืนดีกันเนาะพี่นาว ไม่ไม่โกรธกันแล้วเนาะเนาะเนาะ
ดีก็ได้ค่ะแต่ป๊าต้องเลี้ยงขนมพี่นาวนะอืออือ
พี่นาวทำอะไร
แม่คะหนูขอปีนต้นไม้ได้ไหมคะ
ปีนไม่ได้นะคะต้นไม้สูงมากถ้าหนูตกลงมาขาหนูหักทำไงคะปะเดี๋ยวแม่พาไปเล่นของเล่นอื่นดีกว่า
โอเคค่ะ อือ อือป๊าป๊าคะพี่นาวขอปีนต้นไม้ได้ไหมคะ
<laughs> พี่นาวอยากปีนพี่นาวก็ปีนเลยลูก
A few moments later.
ป๊าป๊าช่วยพี่นาวด้วยพี่นาวลงไม่ได้
<laughs> เป็นยังไงล่ะข่าวเนี่ยรู้แล้วใช่ไหมว่าปีนต้นไม้มันจะเป็นยังไง <laughs> ลงเองนะลูกไปป้าไปแล้ว
ถอดรองเท้าเดินเหยียบหินเล่นดีกว่า
พี่นาวทำอะไรอยู่คะ
แม่คะหนูขอถอดรองเท้าเดินเหยียบหินเล่นได้ไหมคะ
เดินไม่ได้นะคะเท้าเปล่าถ้าหินบาดเท้าขึ้นมาน่ะเป็นแผลนะคะลูก
ค่ะ
เดี๋ยวแม่พาไปเล่นอย่างอื่นนะคะแต่ว่าใส่รองเท้าก่อนนะคะ
โอเคค่ะ
ไปเร็ว
ถอดรองเท้าเดินเหยียบหินเล่นดีกว่า
พี่นาวทำอะไรอะลูก
ป๊าป๊าหนูขอถอดรองเท้าเดินเหยียบหินเล่นได้ไหมคะ
ถอดรองเท้าเหรออืมได้สิเดี๋ยวป๊าถอดเป็นเพื่อน <laughs> อะไรบาดเท้าป๊า ไม่ต้องเล่นแล้วไปไป
ป๊าป๊าไม่เอารองเท้าเหรอ
ไม่เอาทิ้งไว้ตรงนั้นแหละ
พี่ป๊าหนูนาไปก่อนนะ
พี่ปางก็เหงาแย่เลยสิ
เอาน่ะเดี๋ยวพี่น้องกลับมาแล้ว
โอเคโอเค บ๊ายบายโอเคโอเค
ความคิดถึง ลอยไปไหนหัว ไอ้ความรักที่เคยพลัดพรากได้เจอ
มาพี่นาว วันนี้แม่จะมาทดสอบว่าพี่นาวคิดเลขถูกไหม
ได้ค่ะแม่ พี่นาวอะเลขเกรดห้าเลยนะ
ดูโจทย์ดีๆนะคะ สี่บวกศูนย์เท่ากับเท่าไหร่คะ
สี่บวกศูนย์เท่ากับเท่าไหร่นะ
หืมแม่กับลูกเขาทำอะไรกันน่ะ
โอ้ ป๊าป๊าช่วยพี่นาวหน่อยสี่บวกศูนย์เท่ากับเท่าไหร่คะ
เท่ากับสี่อุ๊ยพูดไม่ได้พูดไม่ได้ เท่ากับเท่านี้พี่นาวเท่ากับเท่านี้
โอเคโอเค ถูกไหมคะแม่
พี่นาวใครสอนพี่นาวเนี่ย
ก็ป๊าไง
ป๊าป๊าทำไมแอบบอกลูกอย่างนี้ได้ยังไง
ป๊าป๊าไม่ได้บอกพี่นาวมั่วเปล่าเนี่ย
โหป๊าป๊าไปไหนมาไหนไม่อายเหรอคะถือกระเป๋านักเรียนให้ลูกเนี่ย
โอ้ยไม่อายหรอกป๊าป๊าเป็นพ่อที่ดีเป็นพ่อที่น่ารักมีใครทำได้แบบป๊าป๊าไหมล่ะ
ป๊าป๊าจะให้หนูเอาบันไดไปไว้ไหนเนี่ยรู้ไหมว่ามันหนัก
เป้าหมายของคุณคือผู้หญิงที่ใส่หมวกสีเหลือง เห็นเป้าหมายแล้วครับจัดการ จัดการ ดูแลเขาให้เป็นอย่างดีเขาเป็นลูกสาวคนเดียวของผมเข้าใจไหมเนี่ย ยิงผิดตัว ตัวใครตัวมันแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ย ฮัลโหลได้ยินไหม เฮ้ยพี่หนาวทำไมจักรยานมันตันเองอะลูก
ป๊าป๊าจักรยานผีสิงหรือเปล่า
พี่หนาวแล้วข้างหลังล่ะ
ป๊าป๊าทำไมมีแต่คนปั่นทำไมไม่มีจักรยานล่ะ
นั่นสิ พี่หนาวงั้นอย่าอยู่เลยลูกไปเถอะ